ยุพาถามคำถามบอกว่าถ้าเขาอะเป็นโรคข้อเสื่อม นะครับข้อเสื่อมนี่เดาก่อนเลยว่าเป็นข้อเสื่อมที่เข่าก่อนนะ เสร็จปุ๊บเขาก็เลยถามว่าเขาสามารถเล่นฮูลาฮูปได้ไหมที่เป็นห่วงแล้วก็ใช้เอวนะคำถามคือได้ไหมผมไป research มาให้แล้วนะครับเขาบอกว่าเนื่องจากฮูลาฮูปเป็นแบบ low impact activity ก็คือไม่ได้ส่งผลกระแทกไปที่ข้อต่อต่างๆ ดังนั้นยุพาและเพื่อนๆที่ อยากจะเล่นฮูลาฮูปสามารถเล่นได้แม้ว่าจะมีภาวะข้อเข่าเสื่อมก็ตาม แต่สำหรับใครก็ตามที่อยากให้การอักเสบที่ข้อเข่าเนี่ยลดลงนะครับ อันแรก คือปรึกษาคุณหมอโรคกระดูกเลย ว่าจำเป็นต้องกินยาไหม สอง สามารถทานคอลลาเจนเสริมได้ ตัวคอลลาเจนผมแนะนำให้ทานเป็นสองซอง ทำไมต้องสองซอง เพราะเขามีงานวิจัยบอกว่าหนึ่งซองหรือสิบกรัมบำรุงผิวผมเล็บ แต่ถ้ารับประทานสองซองหรือยี่สิบกรัม จะลดการอักเสบของข้อต่อกับกระดูกได้ ดังนั้นคอลลาเจนไม่ใช่ยานะทุกคน แต่เพียงแต่ว่ามันมีงานวิจัยว่าถ้าเรารับประทานคอลลาเจนประมาณสองซองหรือยี่สิบกรัมต่อวัน คอลลาเจนนี้จะไปลดการอักเสบที่ข้อต่อต่างๆได้ แล้วก็ย้อนกลับไปบำรุงผิวผมเล็บได้ด้วยสำหรับคนที่อยากดูผิวเด็ก อยากดูหน้าเด็กนะครับ ดังนั้นใครอยากแบบได้สองอย่างในหนึ่งเดียวก็ทานสองซอง แต่ถ้าใครก็ตามบอกว่าฉันอยากจะแค่บำรุงผิวผมเล็บทานซองเดียวก็พออ่ะ โปรพิเศษถึงวันนี้สี่ทุ่มเท่านั้นนะครับ ใครก็ตามนะครับที่ซื้อคอลลาเจนหนึ่ง กล่องนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทจะได้ ของแถมนะครับ เจลอาบน้ำสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสองชิ้น เป็นเจลอาบน้ำที่ผมใส่น้ำหอมจากฝรั่งเศส แล้วก็ใส่สารที่ช่วยในการปกป้องผิว ไม่ให้ผิวแห้ง ดังนั้น ใครก็ตามที่พิมพ์ เจ็ดสองศูนย์ แถม เจ็ดร้อย นะ keyword เลยนะ เจ็ดสองศูนย์ แถม เจ็ดร้อย ให้พิมพ์คำนี้ แล้วก็แคปหน้าจอบอกแอดมินเลยว่า ใครก็ตามที่ซื้อคอลลาเจน หนึ่ง กล่อง จะได้เจลอาบน้ำมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท สองชิ้นไปด้วย เหมือนซื้อ เจ็ดร้อยยี่สิบ แถม เจ็ดร้อย บาท ดังนั้นพิมพ์ เจ็ดสองศูนย์ แถม เจ็ดร้อย แล้วก็แคปหน้าจอด้านบนนี้นะ บอกแอดมินได้ให้สิทธิพิเศษนี้ไม่เกิน สี่ทุ่มคืนนี้ของวันที่ ผมไลฟ์เท่านั้นนะ ฮัตเตอร์บอกเอยบอกว่าขอโปรกาแฟได้ไหมอ่ะใครก็ตามนะครับ ชอบทานกาแฟแต่กลัวผิวแห้งนะครับ ผมให้สิ่งที่ช่วยป้องกันผิวแห้งไปก็คือกาแฟปกติอ่ะหนึ่งกล่องราคา สี่ร้อยเก้าสิบ กาแฟหนึ่งกล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ผมแถม เจลอาบน้ำ สองชิ้นเหมือนกัน แอดมินผมจะได้ไม่งง ก็คือพิมพ์กาแฟ สี่ร้อยเก้าสิบ แถม เจ็ดร้อย ฟังไม่ผิดนะครับ ซื้อกาแฟ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งกล่องนะครับ แถมเจลอาบน้ำ สอง ชิ้น ราคา เจ็ดร้อย เพื่อให้แอดมินผมจำง่ายนะครับ ก็แคปหน้าจอตรงนี้หรือพิมพ์คำว่ากาแฟ สี่เก้าศูนย์ แถม เจ็ดร้อย แคปหน้าจอแล้วก็บอกแอดมินว่าผมให้เฉพาะไลฟ์สดวันนี้จนกระทั่งถึง สี่ทุ่มตรงเท่านั้น แต่ถ้าของแถมหมดก่อนขออนุญาตยกเลิกโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่นในไลฟ์นี้นะครับ ถ้าของแถมหมดแล้วต้องขอโทษด้วย